ถวายความเคารพที่วัดราชบพิตร แต่เจ้าเจ้าพระคุณสมเด็จก็ชมครับเจ้าคุณพรหมก็ชอบบารมีธรรมคุณเดชโก หลวงปู่เวิร์นคุณเดชโกพระครูโสพลวินัยวัฒน์ เมตตานุเคราะห์ยังมณฑลพิธี ผู้เป็นเทพพระเจ้าแห่งรุ่มแม่น้ำโขงหลวงปู่คำไหลปริสุทธโธท่านพระครูวิพัฒน์ เมตตานุเคราะห์ ยังมณฑลพิธีหลวงท่านพระครูพิพัฒน์สิริคุณหลวงปู่คำไหล ปริสุทธโธ ตลอดทั้งท่านพระครูวุฒิปัญญาวิสิทธิ์หลวงพ่อสำเร็จองค์ศักดิ์สิทธิ์แห่ง วัดพระธาตุหมื่นหิน แต่เรียกว่าท่านพระครู ปราชพุทธสิทธิ์ เมตตานุเคราะห์อย่างมณฑลพิธีร่วมสำคัญ รูปที่หลวงปู่ ได้ตั้งวัด ให้ได้พระเณรได้อาศัยนั่นก็คือผู้ช่วยเจ้าอาวาสรูปสำคัญหนึ่งในสามพระมหาเถระผู้เป็นศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่ครับ
คนสนใจมากเลยหลังจากที่รายงานสดเข้าไป เดี๋ยวจะให้ดูเหรียญนะว่า
เดือนหน้าก็จะมีบุญใหญ่
สวยงามแค่ไหน
ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน
นี่ก็
นั่นก็คืองานไหว้ครู
ดัง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เป็น
ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด
โอกาสดีนะครับที่
ท่านใดอยากจะไปร่วมรับกราบนมัสการถวายความเคารพ
พี่น้องประชาชน ชาวนคร ได้
ไปไหว้ครูต่อองค์หลวงปู่มหาศิลาที่เราระลึกนึกถึง ด้วยเหตุอัศจรรย์ใจด้วยความเชื่อ
ห้าเก้าเก้า
ที่มีต่อองค์หลวงปู่ด้วยความเคารพนอบน้อมแด่องค์หลวงปู่มหาศิลา
บารมี
คนก็ไปขอไปไหว้ ที่ธรรมอุทยานกันเรือนหมื่น บางคนไปไม่ถึง หลวงปู่ก็เมตตา มีรูปไว้โทรศัพท์ก็ภาวนามะอาโอนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาราหุสุริยันจันทังพุทธตุ ภาวนาแล้วก็ขอพรกับหลวงปู่ ขอพรแล้วมีการท้าหลวงปู่ว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านจะถวายหลวงปู่หนึ่งล้าน หลวงปู่ไม่ชอบคนท้าครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้สำลิดผล ขอพรผ่านโทรศัพท์หลวงปู่ ผ่านรูปหลวงปู่ผ่านโทรศัพท์ ด้วยอานิสงส์ด้วยบารมีสิริจันโท อานิสงส์เกิดครับคนที่ขอถูกหวยสิบสองล้านครับ ถวายหนึ่งล้านแล้วก็ต่อยอดอีกสองแสนรวมแล้วถวายหนึ่งล้านสอนมาจากชลบุรี วันนี้เรามาขอต่อหน้าต่อตาหลวงปู่เราจะไม่ได้คนละสักสิบสองล้านอยู่หรือ ถ้าใครอยากรวยสาธุดังๆ สาธุเบาขนาดนี้เอาไปสองตัวพ ใครอยากรวยสาธุดังๆ เอาไปสามตัว ใครสาธุแรงกว่าเมื่อกี้ให้หกตัว พรแปลว่าปรารถนาเอานะ ใครขอพรได้สำเร็จก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา นะส่วนใครขอพรไม่ได้ไม่สำเร็จก็ให้มันทำความดี ใครอยากรวยยกมือขึ้น มีคาถาหลวงปู่ศิลามาแจก นะหลวงปู่ศิลาให้เคล็ดลับบอกว่า อ่าก็ใครมีปากกาก็เตรียมโจทย์หลวงปู่ศิลาบอกว่า
วันพรุ่งนี้จะขึ้นเป็นเก้าเก้าเก้า
มันเห็ด
วันนี้เอาห้าเก้าเก้า
มันหา มันท่าน
เพราะว่าคนต้องการเยอะมาก
ผู้ใดอยากรวยก็หาแล้วก็ขอดไว้อย่าใส่ก็รวยเท่านั้นละ
ก็ได้โควต้ามายี่สิบเดียว คือหลวงปู่ศิลา
นี่คือคติคำคมของหลวงปู่
เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่
โอวาทธรรมสิริ